สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่รักในการทำสวนทุเรียนนะครับ มื้อนี้ก็จะพาพ่อแม่พี่น้องมาพบกับการแต่งกิ่งนะครับ มีสาระดีๆ เกี่ยวกับการแต่งกิ่งทุเรียน แล้วก็เพื่อจะเสริมความแข็งแรงให้กิ่งก้านสาขาเพิ่นนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ใบมันเฮาก็ทำได้โอเคแล้วนะครับ ใบสวยแล้ว แต่ขาดความแข็งแรงนะครับ เราต้องมาแต่งกิ่งก่อนนะครับ ก่อนเราจะใส่พวกฮอร์โมนหรือว่าพวกปุ๋ยนะครับ ที่จะซอยเสริมให้กิ่งก้านเกิดความแข็งแรงขึ้นมานะครับ ต้นนี้ก็ 3 ปีกว่านะครับ ก็ยังบ่ทันได้ถึง 4 ปีนะครับ นะครับ ความสมบูรณ์ก็เพิ่งจะได้ปีนี้นะครับ สมบูรณ์เต็มที่นะครับ แต่ว่าที่ผ่านมาก็ดูแลยากนะครับ นั่นแหละครับ อันนั้นก็เกิดจากหนอนกินแล้วก็แตกกิ่งไปทั่วนะครับ เฮาก็มาคอยบำรุงรักษาคอยศึกษาไปนะครับ จนมันได้ขนาดนี้นะครับ แก้ไขมาเรื่อยๆ นะครับ มันอุปสรรคเยอะนะครับ เฮาปลูกอยู่ภาคอีสาน เฮาบ่รู้หลายๆ อย่างนะครับ เฮาต้องศึกษาจากจันทบุรีนำนะครับ โทรถามเพิ่นเอานะครับ พี่น้องเฮา ช่วงนี้ฝนตกนะครับ ก็ว่าจะฉีดฮอร์โมนให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ก็คือสิบ่ได้ฉีดนะครับ วันนี้ ก็ให้ดูการแต่งกิ่งไว้ก่อนนะครับ นะครับ แต่งไว้แล้วนะครับ กิ่งไหนที่ซ้อนกันนะเอาออกนะครับ ถ้ามันบิดออกจากกันก็เอาไว้นะครับ อันนี้มันบิดออกจากกันเยอะนะครับ เพื่อปีหน้าเฮาเอาลูกนะครับ ใบใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเราจะทำให้แข็งแรงขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ความแข็งแรงบ่มีหลายนะครับ ความแข็งแรงบ่หลาย เดี๋ยวพาไปดูต้นอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็พันธุ์นกหยิบเฮานะครับ เฮาได้แต่งกิ่งแล้วเฮาต้องเอาใบมันไว้ใช้ประโยชน์นำนะครับ กิ่งก้านใบ เฮาจะเอาไว้อยู่รอบนอกโคนนะครับ ทำเป็นวงกลมไว้นะครับ เอาไว้ให้รากเพิ่นได้มาดูดกินนะครับ รากหาอาหารเพิ่นมักนะครับ รากฝอยรากอันนี้เพิ่น รากตะขาบ เพิ่นจะมาหลบอยู่ใต้ใบนี่แหละครับ อีกไม่นานมันก็เปื่อยนะครับ ใบทุเรียนก็เป็นปุ๋ยนะครับ เป็นปุ๋ยอินทรีย์ไปในตัวนะครับ เดี๋ยวรอจังหวะดีๆ นะครับ พี่น้อง อันนั้นก็ได้แต่งไว้นะครับ อันนั้นเป็นหมอนทองนะครับ ยังบ่ได้ทำการเคลียร์ใบออกมานะครับ นะครับ แต่เราต้องสับกิ่งหน่อยๆ นะ ให้มันอันแหลกกว่านี้อีกนะครับ มันจะได้เปื่อยไวๆ จะได้กินไวๆ นะครับ ตัวนี้ก็คือกันนะครับ อันนี้ยังแต่งบ่เสร็จเลยครับ ต้องได้แต่งอีกข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็เกิดอุปสรรคนะครับ กิ่งหัก ก็รักษามาได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้วครับพี่น้อง เพราะว่าเฮามาเรียนรู้นำกันนะครับ ทุเรียน เรียนรู้บ่มีการสิ้นสุดนะครับ ถ้าเฮามีเทคนิคอีหยังดีๆ เฮาก็จะมาบอกกันนะครับ ครับ ท่านใดที่มีความรู้หลายนะครับ ก็ซอยคอมเมนต์บอกกันไปนะครับ ต่างคนต่างแบ่งปันความรู้กันนะครับ เรื่องทุเรียนนี่ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ กะพาพี่น้องมาเบิ่งการแต่งกิ่งแค่นี้ก่อนนะครับ ต่อไปเราจะใส่พวกสูตรเสมอนะครับ เดี๋ยวจะพ่นให้ดูนะครับ วันไหนฝนบ่ตกนะครับ สูตรเสมอแล้วก็ทางดินก็ต้องใส่สูตรเสมอนำนะครับ ถ้าผู้ใดมีก็ใส่ไปก่อนเลยนะครับ ประมาณนี้ ใบประมาณนี้ใส่ได้นะครับ สูตรเสมอนะครับ 15 นะครับ ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ก็จะใส่พวก ของผมใส่ 20 20 20 นะครับ พ่นเลย และกิ่งก้านสาขาเพิ่นสิได้แข็งแรงขึ้นมานะครับ รับน้ำหนักใบได้นะครับ อันนี้คือทำการทดสอบทดลองมาแล้วนะครับ ครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงส่ำนี้นะครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับชม มักกะไลค์ ถืกใจกะแชร์นะครับ พี่น้อง ฝากติดตาม เพื่อจะได้นำผลงานดีๆ มาฝากพี่น้องต่อไปนะครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ